สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacles Star ก็เข้าเดือนสิงหาคมแล้วอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะว่า ดาวพุธถอยหลังจนถึงปลายเดือนวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ให้ระวังเรื่องการสื่อสารแล้วก็ การเดินทางให้มี Plan A Plan B นะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งซื้ออะไรใหม่ให้อดใจรอไว้เดือนหน้านะคะ จะเป็นการดีที่สุด วันนี้นะคะจะเป็นคลิปข้อความรักนะคะ จากเนื้อคู่ของชาวราศีมกรหรือมังกรนะคะ ในช่วง นี้นะคะว่า ข้อความจากความรักถึงคุณกระเด้งออกมาเลย อ่า เอาเลยละกันนะคะ divination divination นะคะ แปลว่า ให้คุณนะคะเอาพลังงานนะคะจาก insight ของคุณนะคะโฟกัสที่ตัวเองให้คุณมีความ strong นะคะ เพื่อที่คุณนะคะจะ manifest สิ่งที่คุณต้องการนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอความรักที่ไม่สมหวังใดๆเลยก็แล้วแต่ แต่ว่าตอนนี้ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารว่าคุณและเขานะคะ มีความแข็งแรง มีความ love ตัวเองนะคะ โฟกัส ตัวเองค่อนข้างเยอะอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วทำให้ตัวเองมีพลังขึ้นมาจากที่อาจจะเหมือนสูญเสียพลังไปกับความรักเก่าก่อนนะคะ ที่อาจจะไม่ตอบโจทย์พวกคุณนะคะ ทั้งคู่ของคุณเลยแล้วก็คุณด้วยนะคะ protection นะคะไพ่นางฟ้าอยากจะสื่อสารว่าคุณนะคะได้รับการปกป้องนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คุณนับถือ คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวนะคะ และคุณก็เชื่อว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ เขาของคุณก็เช่นกันนะคะ Life Energy นะคะ คุณนะคะมี energy เหลือเฟือนะคะ ความสุขของคุณนะคะจะเปล่งประกายออกไป vibration ที่คุณมีความสุขตอนนี้นะคะ ถ้าคุณมีความสุขแล้วนะคะ ในระดับหนึ่งจะส่ง vibration ออกไปยังคู่ของคุณและคู่ของคุณนะตอนนี้เขาก็ มีความสุขแล้วนะคะ แล้วมี energy พร้อมที่จะ มีคู่นะคะ คนต่อไป soulmate ลำดับต่อไป ซึ่งก็คือคุณนะคะ ถ้า vibration ของคุณและเขาตรงกันนะคะ เป็นพลังงานความ joyful นะคะ positive แล้วก็เป็นพลังงานบวกอย่างแท้จริงนะคะ อะไรก่อนหน้านี้อาจจะไม่ใช่พลังงานบวก แต่ว่าณตอนนี้คุณและเขามีพลังงานข้างในที่พร้อมแล้วที่จะเปิดรับพลังงานใหม่ๆ และพลังงานดีๆนะคะ ที่จะเข้ามา คราวนี้มาดูนะคะไพ่ Major Arcana ว่าจะ สื่อสารข้อความรักนะคะ ใดๆสู่ชาวมกรนะคะ ก็ คู่ของคุณนะคะ เขาเป็นคนแบบไหน พลังงานยังไงนะคะ เรามาขยายความกันนะคะ ข้อความรักจากเขานะคะ สู่คุณจะเป็นอย่างไรนะคะ Strength นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานชาวราศีสิงห์ได้นะคะ เป็นธาตุไฟ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงเลยทีเดียว เป็นคนที่บุคลิกหน้าตาโดดเด่นนะคะ เป็นชาวราศีสิงห์ได้ คนคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่คุณกับเขาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะได้เจอกัน อาจจะเคยฝันแล้วมีความเชื่อว่าจะต้องเจอคนแบบนี้นะคะ เป็นคนที่คุณทั้งคู่ขอพรจากพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะ Judgment เห็นไหม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ตอบรับสิ่งที่คุณและเขาได้ขอไว้นะคะ คุณทั้งคู่มีความเป็นคู่บุญบารมีกันมากนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้คุณนะคะ ความหวังใดๆเลยที่คุณทั้งคู่เคยมีเขาก็หวังว่าจะได้เจอคุณนะคะ ที่เป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เขาอาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุลมได้นะคะ ราศีกุมได้นะคะ แล้วก็เป็นคนไกล คนไทยที่อยู่ไกล เติบโตเมืองนอก หรือคนต่างชาตินะคะ ที่เขามีความอยู่ไกลคนละพื้นที่กับคุณนะคะ แล้วมีความเป็นคนที่โปรไฟล์ดีนะคะ ถ้าคุณเจอเขาคุณจะรู้สึกตกหลุมรักเขาได้ง่ายๆเลยทีเดียว แล้วเขาเองก็เหมือนกัน เขาจะรู้สึกว่าเจอคุณแล้วอ่ะเหมือน love at first sight นะคะ เพราะคุณน่ารักสวยหล่อดูดีนะคะ เขาเองก็เช่นกันนะคะ Hermit อาจจะเป็นชาวธาตุดินได้ราศีกัน แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ อายุอาจจะมากกว่าคุณได้หรือไล่เลี่ยกับคุณ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างสุขุมนะคะ เป็นคนที่ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ playfulness มากนะคะ เป็นดูเป็นผู้ใหญ่ละกัน ดูสุขุมนะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ Hierophant เป็นคนสุขุมจริงๆนะคะ ชัดเจนเป็นธาตุดินได้ เป็นราศีพฤษภได้นะคะ แล้วคนคนนี้อย่างที่บอกเขาเข้ามาแล้ว เขามีสิทธิ์ที่จะเป็นคนที่เข้ามาแล้ว พร้อมที่จะให้ความชัดเจนและแต่งงานกับคุณนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ มา มาด้วยความชัดเจนมั่นคง เพราะว่าเขาก็ต้องการความรักที่ดีๆนะคะ ความรักที่ใช่ และเขาก็ภาวนาวอนขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกับคุณเช่นกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรที่คุณกับเขาจะต้องได้มาเจอกันเนี่ย ไม่ใช่ความบังเอิญแน่นอนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และบุญกรรมชาติที่แล้วได้ส่งคุณทั้งคู่มาเจอกันนะคะเนี่ย Hierophant ก็มาสมทบอีกว่าคุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านที่เป็นผู้ชายหรือเป็นเทพผู้หญิงองค์ใดที่คุณนับถือนะคะ คุณทั้งคู่อ่ะอาจจะมีความเชื่อหรือแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาคนนี้เชื่อถือเขาก็อาจจะแนะนำแล้วก็ บอกในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ แต่ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าทุนทั้งคู่ฝันถึงกันนะคะ มี vibration ว่าจะต้องเจอคนแบบนี้ คนคนนี้นะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาตอบโจทย์ว่าคุณทั้งคู่จะได้เจอกันในเร็วๆนี้นะคะ แล้วไพ่ Hierophant เนี่ยความเป็นต่างชาติค่อนข้างสูงนะคะ อย่างที่บอกเขาอาจจะเป็นคนไกลอายุมากกว่าคุณ มีความเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แบบคนเอาแต่ใจตัวเองนะ พลังงานเป็นคนที่อบอุ่นนะคะ คุณรู้สึกดีเมื่ออยู่กับเขา เขารู้สึกให้ความอบอุ่นคุณได้ คุณรู้สึกอบอุ่นตั้งแต่แรกเห็นเลย เพราะมี The Star Love at First Sight มี Judgment เพราะฉะนั้นนะผู้อ่านคิดว่าเขาเป็นคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้คุณนะคะ คุณขอคุณได้แบบนั้นนะคะ เป็นพลังงานที่จริงจังมั่นคงนะคะ แต่ว่าชัดเจนด้วยในในเขาเรียกอะไร ในข้อเดียวกันนะคะ ในคนคนเดียวกันอ่ะชัดเจนมั่นคงถูกใจนะคะ มีครบในคนคนนี้นะคะ แล้วก็พลังงานผู้อ่านคิดว่าไม่นานเกินรอหรอกนะคะ น่าจะเลยเดือนกันยาไปแล้ว คุณอาจจะได้เจอเขา เขาอาจจะเข้ามาทางการเดินทางสูงนะคะ คุณเดินทางไปไหน คุณอาจจะเจอเขาโดยบังเอิญ แต่ไม่มีความบังเอิญอย่างที่บอก คุณอาจจะเจอเขาทางโลกออนไลน์ได้นะคะ จากผู้ใหญ่แนะนำได้ คนรู้จักแนะนำได้นะคะ ลองสังเกตดูว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นไหม มี energy บวกๆไหมนะคะ คนคนนี้เนาะอ่ามาดูไพ่ Romance Angel ว่าอยากจะสื่อสารข้อความใดจากเขาคนนี้ส่งถึงคุณอีกคะ พลังงานเป็นคนที่แบบอบอุ่นมากนะคะ พลังงานคนคนนี้นะ ของชาวราศีมกร Romantic Feeling กำลังจะเข้ามาแล้ว ความรักที่สวยงามนะคะ โรแมนติกนะคะ มันคุ้มค่าที่คุณรอคอยมานาน คุณทั้งคู่เลยนะคะ ขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบให้คุณ ให้คุณมีพลังงานบวกเข้าไว้ stay optimistic นะคะ แล้วคุณจะพบกับคู่แท้คนที่มั่นคงในรักนะคะ คนที่พร้อมที่จะให้ความอบอุ่นกับคุณนะคะ เขาจะเข้ามาในเร็วๆนี้แหละนะคะ ผู้อ่านคิดว่าน่าจะประมาณเดือนกันยาหรือว่าเลยกันยาไปสักหน่อยนะคะ คราวนี้มาดูไพ่ Love Oracle มีข้อความอะไรอยากจะสื่อสารกับมกรมั่งคะ ขอหนึ่งใบค่ะ Manifesting Miracle เห็นไหมคะ ไม่ต้องอะไรแล้ว สิ่งที่คุณขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วนะคะ ขอใครไว้คุณจะได้แบบนั้นเลย ขอคนที่มั่นคงชัดเจน คุณก็ได้คนนั้น เขาเองเขาก็ manifest นะคะ ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะคะ ขออยู่ทุกวันว่าอยากจะเจอคุณแล้วนะคะมกร เพราะฉะนั้นคุณทั้งคู่จะได้พบกันในเร็ววันนี้ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ